ตัดปีกจมูกมาแล้วแล้วจะมาเสริมจมูกได้ไหม สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาถามตอบกับหมอโน่คุณชายคลินิกนะครับ ปีกใหญ่ปีกหนา ปีกบานนะครับ ก็เลยไปตัดปีก พอตัดปีกไปแล้วเนี่ยทำไมจมูกยังไม่สวยอยู่ ต้องบอกว่าสำหรับใครที่ตัดปีกอย่างเดียวโดยไม่ได้เสริมจมูกนะครับ สันมันก็จะยังไม่คม ถึงปีกจมูกจะเล็กลง เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหาเรื่องปีกจมูกใหญ่ปีกจมูกบาน แนะนำให้เสริมจมูกด้วยนะครับ เพื่อให้ได้ลักษณะของสันจมูกที่คม ส่วนปีกที่ใหญ่ที่บาน พอซิลิโคนดึงให้ปลายมันสูงขึ้น ปีกมันจะลู่ขึ้นโดยปริยาย ค่อยตัดปีกอีกทีหนึ่งซึ่งหลายคนที่ตัดปีกไปแล้ว แต่ยังไม่เคยเสริมจมูกแล้วอยากเสริมจมูกทำได้ไหม ต้องบอกว่าทำได้ครับ แต่ข้อเสียคือถ้าเราต้องการดึงตรงนี้ให้โด่งหรือสูงขึ้นมากๆ ด้วยตัดปีกไปเรียบร้อยแล้ว มันจะยืดขยายตรงนี้ไม่เยอะมาก ปลายอาจจะไม่ได้พุ่งเหมือนอย่างที่เราต้องการนะครับ